มาเล่นวูคองใน อาร์ วี ให้ดูกันนะคะ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องโชตฮาเฮนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ใครมาแล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ
โอวี
เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมก่อนเดี๋ยวมัน ไม่ได้ยินนะครับ ชึบเรียบร้อย โอเค อันดับแรกผมก็จะอัพท่านี้ก่อนนะคะ เซตที่ผมออกนะครับ จะเป็น เออแบบ ถ้าเกมจริงๆผมจะออกแบบนี้ครับ นี่ แล้วผมก็จะฟาร์ม เวลาวูคองฟาร์ม ถ้ามาต้องอัพหนึ่งก่อนนะครับ อัพหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ จริงๆ อ่าอะไรเราทำได้นะครับ มันจะยังไม่ค่อยเร็วเพราะว่า มันยังเป็นต้นเกมอยู่นะครับ ลิงก็ต้องฟาร์มนะครับ ฟาร์ม อ่าวอลขัดเรา หนึ่งแรกหนึ่งครับ ตอนเอ้ย เดี๋ยวผมก็จะ เป็นรองเท้าก่อนแล้วกันครับ ค่อยขึ้นคี แต่ผมจะเวลาผมเล่นวูคองผมชอบออก ขึ้นหมัดคีก่อนนะครับ แล้วผมก็จะตี ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างฟาร์มเราต้อง เช็คด้วยนะครับ ว่ามันมีตัวอะไรหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันนี่ครับ เดี๋ยวเราจะโดนล้วงซะเปล่าๆนะครับ เอ้ยไม่ใช่เราจะโดนเบดป่าซะเปล่าๆนะครับ โดนเบดป่านี่แบบแย่มากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ แย่มากสำหรับการเล่นป่านะครับ เล่นอื่นจริงๆก็ต้องช่วยดูด้วยนะครับทุกคน อันนี้ผมมันตายอยู่ละ ผมก็เลยไม่ตี เนี่ยมีป่าก็เข้าเวทป่าเลยนะครับ มีป่าก็เข้าเวทป่าเลย หาเข้าเวทป่าเลย อันนี้ผมก็เข้าไปเวทป่าแล้วนะครับ ผมก็จะมาไฟท์กับเพื่อน อ่ะ แล้วผมก็จะไปตีมังกรนะครับ มังกรข้างบน ลินดอร์กำลังตีอยู่ โอ้ เรียบร้อยลินดอร์ เอาไงดี เข้าไปช่วยดีไหม อ่าเรียบร้อยเมื่อกี้ เรียบร้อยอ่ะ นี่ครับก็เป็นเทคนิคการเล่นลิง แบบของผมนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ส่วนนี้ผมก็จะขึ้นคีก่อนครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่า จะออกอะไรนะครับ ผมก็จะฟาร์มไปก่อนนะครับ อืม ข้างบนข้างบน จอมันจะสั่นๆหน่อยทุกคน วันนี้วันนี้ มันอยู่เปล่าไม่มี งั้นถ้าไม่มีนะครับ เราไปฟาร์มก่อน อือหือ รอดไปได้นะทุกคน อันนี้ผมต้องทิ้งแล้วผมต้องทิ้ง เพราะว่ามันไม่รอดนะทุกคน เมื่อกี้ถ้าผมเข้าไปช่วยเพื่อนนี่ ผมตายเลยนะทุกคนเนี่ย แล้วผมก็จะมาฟาร์มต่อนะทุกคน เรียบร้อย โอเคนี่พอเราได้ดาบคีมาเอ้ยพอเราได้หมัดคีมาครบแล้วนะครับ ให้เราขึ้นออกอันนี้ชิ้นใหญ่เลยนะครับเอ้ยชิ้นกลางครับชิ้นกลางไม่ใช่ชิ้นใหญ่ ชิ้นกลางนะครับ อันนี้เราก็เป็นตัวล้วงแครี่นะครับ แล้วก็เข้าที่หลังนะครับเวลาเล่นวูคอง อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปฟาร์มมอนข้างบนนะครับเพราะไม่มีใคร fight กันละข้างล่าง fight แต่ว่าผมไปไม่ถึงครับถ้าผมไปถึงมันก็คงเห็นนะครับ เพราะว่าวูคองเวลามันอยู่ในป้อมมันจะโดนมองเห็นนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มต่อ อ่ะยังไม่ได้ชิ้นใหญ่นะครับ ถ้ายังไม่ได้แล้วก็ไปเวทป่านะครับ ดี แต่ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้ เรียบร้อย นี่ครับผมได้ไอเทมนี้แล้วพอได้ไอเทมนี้ปุ๊บ ก็ ขึ้นคีย์เลยนะครับ ขึ้นคีย์อ่ะ คีย์แรกนะครับ แล้วก็ อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเอาอันนี้มา แล้วก็อ่าเจาะเกาะนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแต่ว่าผมอยากออกแบบนี้มากกว่า แล้วก็อันนี้เอาที่มันมี critical อะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ที่ผมว่าเจาะเกาะมาเจาะเกาะมันไม่มี critical ก็จริงแต่ว่ามันเจาะเกาะได้ไงครับ ผมก็เลยเอาเจาะเกาะมา งั้นเดี๋ยวผมไปตีมังกรก่อนละกัน นะครับทุกคน อ่าเอ้ย โอเคนะครับ ผมก็ เรียบร้อย อ้าว bye bye นะ เอเลนดอร์ bye bye นะครับ เอเลนดอร์ punish ไม่ทันไง เอเลนดอร์ punish ไม่ทันไงครับทุกคน ผมเลย punish แย่งไปก่อนเลย อ่าเวลาเล่น เวลาเล่นป่าก็ต้องอย่างเงี้ยแหละครับ แบบ punish แย่งครับ ไม่งั้น มันไม่ได้อะครับ มันไม่ได้มังกร ใช่ครับ เมื่อกี้ผมเลยกด punish เลย อ่า เฮ้ยหมอทอสหมอทอสมันต้องเข้าที่หลังนะครับ อันนี้ไม่น่าไหวนะครับ มันเป็นแท้ง น่าจะไม่ไหวนะครับ อ่า ผมก็ต้องไปฟาร์มต่อนะครับ ตัวเล็กไม่ต้องเอาแล้วนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีตัวเกิดจริงๆก็เอาไปได้นะครับ อย่างอันนี้ผมเอานะครับ อ่า เจอวีล่านะครับ ผมก็ฟาร์ม ฟาร์ม ตี creep ตี creep นะครับ ต้องได้ของคีย์ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อย นี่ครับ ตัวใหญ่เกิดแล้วผมก็ฟาร์มเลยนะครับ อ่า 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 โอเค ได้แล้ว ผมก็จะไปฟาร์มนะครับทุกคน อืม ห้องที่อยู่นี้เราต้องระวังแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรา ทิ้ง เอ่อ เออ แล้วอาเรียมันจะ warp อะไรเนี่ย นั่นไง warp โอ้โห ไหวเหรอ ไหวเหรอ ไม่น่าไหวแล้วมั้ง เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ช่วยเราด้วยดิ เราไม่ไหวอ่ะ เนี่ยครับ พอเราไม่ไหวแล้วก็ มาเก็บเลือดแล้วก็วาร์ปกลับนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาร์ปกลับแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ไปฟาร์มต่อนะครับทุกคน อ่า ผมก็จะฟาร์มนะครับ ฟาร์ม เพราะว่าเพื่อนตรงนั้นเขา fight กันแต่ผมไปไม่ถึงหรอกครับ ผมก็ เฮ้ย อันนี้ผมต้องไปแล้ว อันนี้ผมต้องไปแล้วทุกคน อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ผมต้องไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อ้าว เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคน ทีมเราไอ้นี่ว่ะ ทีมเราโคตรเก่งเลย ใช่ทุกคนทีมเราโคตรเก่งแล้วผมก็จะไปฟาร์มเลยนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับทุกคน ฟาร์มไก่สุด อะไรอะทุกคนฟาร์มไก่สุด คืออะไรเหรอ ฟาร์มไก่สุด ขอโทษนะครับ ไม่ชอบคนว่า เมื่อกี้ผมพิมพ์อยู่ในใจนะครับ หืม เขาบอกว่าอะไรฟาร์มไก่ เอาดาร์ก ฟาร์มไก่อะไรเพิ่งหัดเล่น ดู อะไรดูด อืมเมื่อกี้ฉากจบพอมันมาปุ๊บผมทุบหัวดังโป๊กเลย <laughs> เพราะเพราะว่าผมทุบไงทุกคนผมทุบหัวดังโป๊กเลย เมื่อกี้ ทุบหัวดังปก อ่าโอเคนะครับทุกคนโอ้โหดู ผมไปเวทฝ่าป่าฝั่งตรงข้ามดูเอเลนดอร์มีแค่ชิ้นเดียวผมก็มีชิ้นเดียวเหมือนกันแหละ เกมนี้ไปสิบสองนาทีนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ